แกงเห็ดผึ้งหวานให้อร่อยต้องทำไงครับผมโอ้ สูตรไม่ต้องใส่น้ำ ครับผมพี่น้อง สวัสดีกันทุกผู้ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เข้ามารับชมรายการ แกงเห็ดผึ้งหวานจังใดให้อร่อยครับผม กะสิพาเบิ่งเลยครับผม อันดับแรกครับต้องตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดนะครับเนาะแต่ว่าเราตัดขาเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราก็ นำพริกหอมกระเทียมที่โขลกเรียบร้อย แล้วก็ผงปรุงรสก่อนครับผม ใส่ลงไป2ก้อนเลย แล้วก็ ตะไคร้ครับผมตะไคร้ ที่บ่าวน้องเตรียมเนาะพี่น้องเนาะ ตะไคร้ลงไป เห็นไหม นี่ แล้วก็เอากะปิครับพี่น้องหากะปิมามันถือกันกะปิครับผมจะใส่น้ำหลายด้วยครับผม คันใส่น้ำหลายมันสิบ่แซ่บครับผมเห็ดผึ้ง นะครับกะปิของเรานี่ ตักลงไปเลยครับ ครับ มันจะถูกกันมันจะนัวครับผม น้ำร้อน เอาแค่ผงปรุงรสก้อนนี้กระนอ2ก้อนนี่ก็โอเคนะครับเนาะ นี่สำนี้โอเคเลยครับผมโดนใจเอาอีกหน่อยนึงครับผมกะปิ นี่แหละ รอน้ำเดือดปุ๊บผมเดี๋ยวผม จะหั่น ปาดขาเห็ดครับผม หลังจากนั้นบ่าวน้องก็สิปาดขาเห็ดครับผมนี่พี่น้อง ปาดขาเห็ดให้มันพอดีมันดอกไงครับ บ่ต้องใส่น้ำหลายครับผมเพราะน้ำในเห็ดนี่หลายครับ น้ำในเห็ดของเราเยอะ ปาดทุกกิ่งทุกต้นเลยนะครับเด้อนี่ดอกใหญ่ๆอย่าจงไว้ครับ มันใหญ่มาก ปาด เห็ดผึ้งหวานนี่อร่อยคือกันนะครับเด้อ แต่มาหลายครับพี่น้องเก็บมาแต่หวาน โอเคครับผมปาด แล้วก็รอต้มครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องหลังจากเดือดเรียบร้อยครับผมคนน้อยนึงครับพี่น้อง คนให้กะปิแตกเปลือกครับยังไม่ละลาย เสร็จแล้ว ใส่เห็ดผึ้งลงไปครับผมผึ้งหวานครับ น้ำก็อมอยู่แล้วครับผมพี่น้องเห็นไหม นี่ครับผมวิธีการแกงให้อร่อยครับผม นี่ บ่มันมากอร่อยเลยครับ ใส่ลงไป มาอร่อยสำหรับคนที่ติดเท่านั้นครับผม ใส่ลงไป ยอด เต็มหม้อครับพี่น้อง เต็มหม้อ ครับ เห็นบ่ ชู แกงเห็ด ครับผมพี่น้อง สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้เลยคือบ่าวน้องสิเอาผักติ้วใส่ลงไปครับผม มันสิถืกกันครับผม มันนัวนำ ผักติ้วใส่ลงไปหมดเนาะครับเนาะ ผักข่าเฮาค่อยเอาใส่ ผักชะอมนี่ครับผม ชะอม ผักอีตู่ หรือใบกะเพราก็ได้ครับผมพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็คนเลย น้ำเห็ดก็สิออกมาเองครับผม แม่นบ่ อย่าใส่น้ำหลายครับ คลุกเคล้าให้ใบผักติ้วลงไป การแกงเห็ดผึ้งหวานให้อร่อย มันต้องสูตรนี้ครับ เดี๋ยวน้ำเห็ดเขาก็จะท่วมของตัวของเขาเอง แต่ถ้าเขาใส่น้ำลงไปหน่อยนึง บ่ต้องไปใส่ไปหลายครับ โอเค ไฟไหม้อะไรเนาะ มันสินัวครับผม เข้าถึงรส ถึงพริก ถึงขิง ถึงรสชาติ ต้องแบบนี้ครับผม รออีกหน่อยนึงครับผม เดือดหน่อยนึง แต่ครับ ผมชิมดูแล้วครับ ถือว่าโอเคครับผมพี่น้องเนี่ย อำลำเข้ากันเลย แฮงครับเลยครับพี่น้อง นัวแฮงครับผม สุดยอด สุดยอด เอาพี่น้องชิมครับผม เดี๋ยวครับผม สูตรเด็ดครับ ใส่น้ำหลายก็บอกด้วยครับผม มันบ่เข้ากันกับเห็ดหมู่นี้ มันบ่ถืกกัน บ่สิกินแล้วถืกใจครับผม ถือว่า โอ้ อีหลีของบ่าวน้อง ครับผม เอาครับ รอเดือดจักหน่อยนึงครับผม อย่าให้มันเดือดแฮง กะว่าให้เห็ดมันกรอบครับผม เบิ่งว่า กะว่าให้น้ำหอมๆ ก็ว่าให้น้ำหอมๆ อันนี้ครับผม เห็นบ่ น้ำหอมๆ จากไอ้นี่ ให้น้ำเปรี้ยวออกจักหน่อยหนึ่งครับผม อย่าให้ออกแฮงเด้อครับเด้อ ผักติ้วเฮา ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบอันนี้ครับผม นี่ นี่ ผักขาหรือว่าชะอม ชะอม ชะอมลงไปแล้วก็ใบกะเพรา ผักอีตู่ ตามหลังนี่ผักอีตู่ครับผมดี ไปซื้อมันบ่ได้ครับ แล้วก็ปิด ปิด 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 จะถูกกันครับผมกับใบผักขา ลดไปหน่อยหนึ่ง เอา ปิดแก๊สได้ ไอ้หำน้อย ไอ้หำใหญ่ ดูสีพี่น้อง ดูสี ไอ้กินข้าวไป ข้าว กินข้าว
ข้าวกับหยัง
แกงเห็ด
แซ่บบ่
ยังบ่ทันกิน
โอ้ย แกงเห็ด
กำลังสุก
แกงเป็นบ่ล่ะ
กำลังสุก โอ้ ระดับมืออาชีพที่มึงล่ะ
เห็ดนี่หยัง
โอ้ เห็ดผึ้งหวานรุ่นใด
ตอนนี้ก็
คาคอ เฮ้ย ใช่ไหม นี่ว่าบ่มีแนวรองคอ
ฮ้อน บ่มีว่ะ
เอาล่ะ อะไร โอเคบ่ นัวบ่ได้ใส่น้ำแล้วไง บ่ได้ใส่น้ำเลยนี่ เอาแต่น้ำเห็ดเลยนี่ บ่ต้องใส่น้ำครับผม